ยอดกระโบรับไปซะ เนี่ยครับ เอ้าแล้วทำไมมันกลายเป็นเหมือนเดิมวะเนี่ยอะไรวะ อ๋อมันห้ามขยับเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งได้ด้วยว่ะไอ้เหี้ยแม่งเจ๋งว่ะเทพเลยครับทีเนี้ยครับบรรลุเลยครับ ทีหลังนี่ไม่ต้องพึ่งโอเน็ตเลยครับนูบครับ อ๋อเลือกเลือกแชทเป็นรูปประจำตัว Google บวกโอเคนะขอบคุณนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันอีกทีนะครับตอนนี้ยังเป็นรูปไอ้นี้อยู่นะ ไอ้เหี้ยรูปแม่งจังไร ไอ้เหี้ยรูปแม่งจังไรวะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันอีกทีนะครับตอนนี้
เฮ้ยทำไมมันยังเป็น Xsplit อยู่วะ ผมเปลี่ยนภาพแยมแล้วครับ
ไอ้เหี้ยรูปแม่งจังอะไรวะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ทำไม Xsplit อยู่ครับกำไมนูบ เดี๋ยวนะต้องไปเปลี่ยนใน Google บวกเหรอโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตอนนี้เป็นการลองของใหม่นะครับอ่าเป็นการลองของใหม่นะครับ ลองใช้ Google บวกในการ livesteam ในผมไปปรับก่อนปรับให้มันเป็นรูปใช่ไหมอ่าไหนวะ ออมออมไอ้เหี้ยแม่งคนดูห้าร้อยห้าร้อยคนแล้วครับไอ้เหี้ยแม่งเทพสัตว์อ่ะ กำลังออกอากาศเลยตอนนี้คุณนะครับกำลังดูกันสดๆเลยครับอ่า ไปเปลี่ยนหน้า YouTube เอ้ยไม่ใช่เลือกแชทครับจะเป็นรูปประจำตัว Google โอเคขอบคุณครับไหนขอดูดิแชท ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลยอ่ะ มันแชทมันก็มีมัน จะ ไม่เห็นมีเลยครับ ฉันแชทเป็นกลุ่มนี่ใครวะเนี่ยนี่กูคุยกับใครเนี่ยเดี๋ยวนะ อ่าอ่า ไม่ได้ครับ มันไม่ยอมเปลี่ยนรูปอะครับกูใช้รูป ไอ ดี เอ็ม ขึ้นมาวะ <laughs> ไอ ดี เอ็ม นะครับ หกจุดสอง Crack by Pirate นะครับอย่าดูไว้นะครับ เฮ้ยผมงงว่ะในไลฟ์แม่งไม่เปลี่ยนรูปไอ้เหี้ยงงชิบหาย ไหนลอง refresh ดิ
เฮ้ยผมงงว่ะในไลฟ์
เฮ้ยเปลี่ยนเลยเว้ยแม่งเป็นรูป ไอ ดี เอ็ม ไอ้เหี้ยแม่งเจ๋งว่ะดูดิครับ Crack by Pirate นะครับเออตอนนี้ไม่รู้เวอร์ชันออกใหม่อะครับไอ้เหี้ยแม่งต้องไปโหลดนะครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเคเดี๋ยวเราหาภาพอะไรมาปิดไว้เท่ๆแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนเอ่อ ดีนะที่ผมลบออกไปแล้วผมลบ list ออกไปแล้วครับว่ากูโหลดอะไรมาบ้างนะฮะไม่งั้นไอ้ตรงวิดีโอนี่ขึ้นโหลด โหลดหนังโป๊เต็มเลยครับขึ้นวูบขึ้นมาหนังโป๊ เอ วี Japan Porn นี่อะไรนะครับเต็มเลยดีที่ผมลบไปหมดแล้วพวกคุณไม่สามารถรู้ครับว่าผมโหลดอะไรมาบ้าง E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  K นะเรียบร้อยนะเอ้ยแล้วทำไมมัน Xsplit เหมือนเดิมวะเนี่ยจังไรอีกแล้ว
แม่งไม่ปิด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะไรของมันวะ ไอ ดี เอ็ม โอเคเออแม่งกลับมาแล้วมันเปลี่ยนนะครับโอเคน่าจะหายแล้วโอเคโอเคนะใช้ได้ใช้ได้กี่ทุ่มแล้ววะเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวนะห้าทุ่มเท่าไหร่แล้ววะ นาฬิกานาฬิกาในเครื่องนี้ไม่เคยให้ความร่วมมือครับไอ้เหี้ยตั้งแล้วแม่งต้องเด้งกันไปเวลาไหนกูก็ไม่รู้กูมาดูอีกทีเฮ้ยเวลามันไม่เคยตรงเลยกูต้องเข้า Google ไปเช็คเลยครับเนี่ย เช็คเวลาประเทศไทย เช็คเวลาประเทศไทย มาแล้วฮะตอนนี้ครับ เฮียแม่งสี่สองเลยครับ สี่สองแล้วครับคุณผู้ชม ไอ้ยาใช่ใช่ เดี๋ยวนะเฮ้ยผมอยากรู้ว่ามันเปิดเพลงได้ป่าวะใน Google บวกอะนอกจากเอาเสียงไมโครโฟนมันเอาเสียง stereo mix เข้าได้ป่าวะลองเช็คดูก่อนนะฮะเอาเสียง stereo mix มันปรับยังไงวะเดี๋ยวนะ เหมือนจะไม่มีว่ะ ไอ้เหี้ย ไอ ดี เอ็ม ไม่ยังค้างเลยครับแป๊บนึงแบ่งปันหน้าจอออกไปเออดำๆเงี้ยครับเทพ เอ่อออมออม อะไรวะ อุปกรณ์อุปกรณ์เริ่มต้นไมโครโฟน อุปกรณ์เริ่มต้น อันนี้คืออะไรเสียงเหรอ ตรวจทานความเร็วเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติเสียงสตูดิโออันนี้อันนี้คืออะไรเสียงสตูดิโออะไรวะ งงว่ะจี้เบยงง ผมต้องหาวิธีการเปิดเสียงสเตอริโอในคอมด้วยครับรู้สึกว่า Google Hangout นี่มันจะอ่า อ่ายังไงวะ ยังไงกูบอกไม่ถูก มันเหมือนรับแต่เสียงไมโครโฟนนะนะฮะผมต้องหาวิธีการตั้งเสียงในคอมจะได้เปิดนั่นได้ครับเดี๋ยวลองเข้าคลิปดิคลิปลุงเลิงเงียนโว้ย แล้วก็ลองเข้าไปดูครับ อ่าแล้วก็ลองปรับไอ้ตรงนี้ดิเดี๋ยวกูยกก่อนแบ่งปันหน้าจอนะแล้วก็ ลุงเลิงเนี่ย <laughs> เออแม่งแชร์เบราว์เซอร์ได้ครับคลิปแม่งเจ๋งว่ะลองดูดิดูคลิปกันสดเลยครับลุงเลิงเงียนโว้ย ดูดิดูดิ <laughs>
เงียนเว้ยเงียน
เงี้ยง
เงียนจริงจริง ตายกูตายแล้วมั้ง
ตืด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 
ฮีเอ๋ยฮีอมควยตุยฮีเป่าคุยก็ควยเป่าแก
ตืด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 
ฮีบอกมันดีแท้
ว่ามันดีแท
้
ตืดเป่าแต่ตืดอมตืดตุยโอ้และไม่ตืดช็อกโกแลตแต่ก่อนนี้ทีละบาทเดี๋ยวนี้มันแพงเอ้ยทำไมกูเข้า Google เอ้ยทำไม YouTube ไม่ได้กำเบย เดี๋ยวนี้มันแพงร้ายกาจร้อยบาทก็ได้ทีเดียวโอ้และไม่ตืดมีเกี้ยวตืดทีเดียวกัดตืดแทบขาด เฮ้ยเข้า YouTube ไม่ได้ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ connecting door เลยเนี่ยครับ ไอสัตว์เอ้ยเฮ้ย ไม่อย่ามาค้างตอนนี้ไม่ โอ้คนดูเจ็ดร้อยพระเจ้า สุดยอด คนดูเจ็ดร้อยอะครับไอ้เหี้ยผมไลฟ์ในโอเน็ตแม่งดูแค่สองร้อยครับไลฟ์ใน YouTube แม่งคนดูเจ็ดร้อยครับไอ้เหี้ยแม่งเป็นปรากฏการณ์ปีใหม่เลยครับเนี่ย CountDown เลยครับ เอ้ยมัน YouTube มันเข้าไม่ได้วะผมจะไปอ่านคอมเมนต์นะครับแม่งไม่ให้กูเข้ากำเลยไงกำเบยกำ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 หรือแม่งต้องปิดไลฟ์ก่อนวะ โอโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตืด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  ชิบหายเลยฮะหลังจากเข้าคลิปลุงเลิงครับไอ้เหี้ยแม่งอาถรรพ์เข้าเลยกูเข้า YouTube ไม่ได้ <laughs> คลิปลุงเลิงแม่งอาถรรพ์นะครับแม่งอาถรรพ์สัตว์อะเฮ้ยกูเข้า YouTube ได้แล้วโอ้โหแม่งเจ๋งว่ะเทพ ไหนแล้วแบ่งปันหน้าจอใหม่ อ่ะ live streaming โอเคเข้าไปดูของเราดิ ป้าบ ป้าบ เยสดูได้ดูได้ ตุกป่ะครับ เฮ้ยตุกว่ะ โอ้โหตุกสัตว์เลยว่ะ จริงๆด้วยนะฮะไม่เหมาะกับการไลฟ์ภาพจริงๆว่ะแม่งตุกอ่ะ เออเออตุกอยู่ตุกอยู่ตุกอยู่ โอ้โหแม่งเม้นเม้นทีละห้าสิบไอ้เหี้ยใครจะไปอ่านทันครับ เม้นขึ้นมาห้าสิบใครจะไปนั่งอ่านวะครับแม่งโคตรเยอะเลยครับแม่งต้องมาเริ่มรูปคุยอะไรกันบ้างวะวันหนึ่งเอ้ยมันคุยอะไรกันบ้างวะเยอะสัตว์เดี๋ยวนะ
สิบหก เยสเป็นไงครับพวกคุณนะผมอันนี้ผมกำลังลองอยู่ตุกป่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งเสียงไม่ตุกด้วยว่ะไอ้เหี้ยแม่งเทพอ่ะเดี๋ยวนะ ได้เลยครับผมว่าโอเคแล้วครับ วิดีโอช่างแม่งมันครับช่างแม่มึงช่างแม่มึง เดี๋ยวนะผมตอนนี้ผมไม่ต้องใช้โปรแกรมเลยครับต้องขอบคุณนะครับ พี เค Gamer นะสำหรับการบอกว่า livestream ยังไงนะครับผมแม่งโง่เลยครับเนี่ยได้เลยครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวยังนะเดี๋ยวขอปรับอะไรอีกนิดนึงนะ โอ้โหแต่มันดีจริงๆนะ Google Hangout เนี่ยนะฮะเปิด livestream ได้ไม่ต้องพึ่งโปรแกรมอะไรเลยฮะมีแค่ Google Chrome แม่งก็ใช้ได้อ้าวเหี้ยอะไรเนี่ย กำเบยไม่เป็นรูปนี้เนี่ย รักนะจุงเบย แชร์ใหม่ครับ โอเค อ่า ผมจะบอกให้ครับว่าไอคอมเมนต์ข้างๆเนี่ยนะฮะใน YouTube Live Stream เนี่ยแม่งโคตรช้าจริงๆมันมันขึ้น delay มากครับแล้วมันก็แบบ มัน flush ไม่ได้ด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันจะเอาข้อความมันปุ๊บปุ๊บมาทีละเป็นชุดหนึ่งนะครับคือมันจะพิมพ์รัวๆไม่ได้เออตรงนี้มันก็กันเกรียนได้หน่อยนะครับเดี๋ยวนะ
จะได้ป่ะ
เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่วู้วู้เฮ้ยดีว่ะแม่งเออนะเปิด YouTube ผ่านเปิด YouTube Live นะครับไอ้เหี้ยแม่งเจ๋งอ่ะจริงๆใช้ได้ใช้ได้ I like turtle ตรงเดี๋ยวนะผู้ดูสองร้อยสิบแปดคนโอ้โหมาจาก YouTube กันบานเลยนะครับตอนนี้นะครับก็เปิด live livestream สดอยู่ครับใช่ไหมโอเค แต่เอาภาพปิดยังไงมันจะได้ไม่ต้องดึงเน็ตนะครับทำได้ป่าวะ เอาภาพปิดยังไงวะ เดี๋ยวนะแบ่งปันหน้าจอออกไป อ่ะดำแล้วเป็น X ปิดเออเนี่ยครับดำๆเนี่ยครับจากจากวงวงเนี่ยใช้ได้อยู่จริงๆอ่ะ ก็ใช้ได้อยู่อ่ะ เฮ้ยทำไมโปรแกรมโอ้โหเออดีเว้ยเออดีจริงๆนะเนี่ยแม่งมันขึ้นโปรแกรมให้หมดเลยครับว่าคุณอยากไลฟ์ที่อะไรคุณก็ไลฟ์ตามสบายใจชอบเลยครับจริงๆมันก็ใช้ได้อยู่ครับจริงๆอ่ะนะวันนี้ครับวันปีใหม่ครับสองพันสิบสามจู้ เขาดาวครับเขามารอพวกคุณเขาดาวกันเนี่ยเขามารอพวกคุณ
ปีใหม่ครับสองพันสาม
เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋งโอ้โหแบบไม่มี lag อะครับเลื่อนปืนเลื่อนปืนเลยครับไอ้เหี้ยเดินเดินอยู่แล้วล้มเลยครับแม่งลื่นนะโอเคก็มีแต่เสียงนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวนะแล้วทำไมมันมันภาพไอ้ X Split มาจากไหนวะเนี่ยจังไรแมนถุยกำกากกำไอ้กาก อืม เออเออเออใช้ได้นะฮะ เมื่อกี้ผมไปดูของเป็นดูไลฟ์ของลุงพีมานะครับ อ่าลุงพีรู้สึกเขาเปิดผ่านอะไรไม่รู้อ่ะเออมันกระตุกนะเสียงมันกระตุกให้ลุงพีเขาเปลี่ยนมาใช้ Hangout เดโอ้โหนี่สวรรค์เลยครับเน็ตผมนี่อัปโหลดแค่สามร้อย เค บี นะครับนะยังยังไลฟ์ไอ้ Google Hangout ได้ครับลื่นนะครับบอกแล้วนะแต่วิดีโอนี่มันไม่ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับจริงๆจะไม่ไม่ค่อยมาเปิดไลฟ์หน้าจอหรอกครับไม่มีอะไรนะมันกลัวกลัวกระตุกมากกว่านะฮะ เสียงเบามันจะเสียงเบาเลยอีกวะเนี่ย เออ โอเคใช้ได้อยู่ครับจริงๆอ่ะจริงก็ใช้ได้อยู่นะ เออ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  เออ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 ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เออเออโอ้โหติดใจเลยครับ ติดใจเลยครับสำหรับใครอยากจะ livestream มากนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไป สอนดีกว่าขี้เกียจไว้นะช่วงนี้อะไรนะนะ อ่าได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอ เสียงดังมากเบยเม็ดเมฟเยส ได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอเดี๋ยวฝากคลิปนี้ครับถึงบอยบอยวัดเด้งด้วยนะครับอืมช่วงนี้นะ โอเค มันไม่เฟี้ยวกินก๋วยเตี๋ยวไม่จ่ายนะ โอเคแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยว ผมว่าผมจะไลฟ์ตอนอ่า อ่าห้าทุ่มครึ่งนะครับแต่ตอนนี้มันกี่ทุ่มแล้ววะเนี่ยกำเบยจังไรแมน หวยเสาที่ ติดตังกูห้าบาทโอเคผมอยากจะเปลี่ยนภาพว่ะไม่อยากได้ X Split เลยครับไอ้เคี้ยแม่งจังไรครับเดี๋ยวเปลี่ยนภาพยังไงเอาภาพใส่ไม่ได้เหรอไม่อยากได้ X Split เลยครับแม่งนูบ กำไม่นูบ เดี๋ยวหาวิธีเปลี่ยนก่อนนะฮะ แบ่งปันหน้าจอเดี๋ยวเราลองเปิดภาพไว้ดิเปิดภาพอะไรก็ได้ไว้แล้วก็ลองใส่ดูดิ เปิดภาพอะไรมีภาพอะไร เอ็กซ์ เอ็กซ์ มั่งครับ เออเนี่ยฮะสุดยอดคอมโบรับไปซะเดี๋ยวผมเปิดแป๊บ จริงก็ใช้ได้อยู่ครับจริงๆอ่ะ ไหนวะไหนวะไหนวะแป๊บหนึ่ง อ่า อ่า อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ สักครู่นะครับ เฮ้ยเจอแล้วนะเดี๋ยวลองดูดิมันขึ้นมาวะ อ่าแบ่งปันหน้าจอ ไอ้เชี่ยมันขึ้นด้วย Perfect Rookie ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ สุดยอดคอมโบรับไปซะ เนี่ยครับ เอ้าแล้วทำไมมันกลายเป็นเหมือนเดิมวะเนี่ยอะไรวะอ๋อมันห้ามขยับเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งได้ด้วยว่ะไอ้เหี้ยแม่งเจ๋งว่ะเทพเลยครับทีเนี้ยครับบรรลุเลยครับ ทีหลังนี่ไม่ต้องพึ่งโอเน็ตเลยครับนูบครับ อ๋อเลือกเลือกแชทเป็นรูปประจำตัว Google โบโอเคนะขอบคุณนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันอีกทีนะครับตอนนี้ยังเป็นรูปไอ้นี้อยู่นะ <laughs> ไอ้เหี้ยรูปแม่งจังไร ไอ้ <laughs> เหี้ยรูปแม่งจังไรวะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
เดี๋ยวค่อยไป เคลียร์กันอีกทีนะครับตอนนี้
เฮ้ยทำไมมันยังเป็น Xsplit อยู่วะ ผมเปลี่ยนภาพแยมแล้วครับ
ไอ้เหี้ยรูปแม่งจังอะไรวะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ทำไม XSplit อยู่ครับกำไมนูบ เดี๋ยวนะต้องไปเปลี่ยนใน Google บวกเหรอโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตอนนี้เป็นการลองของใหม่นะครับนะเป็นการ ลองของใหม่นะครับ ลองใช้ Google บวกในการ livesteam ในผมไปปรับก่อนปรับให้มันเป็นรูปใช่ไหมอ่าไหนวะ ออม ออมไอ้เหี้ยแม่งคนดูห้าร้อยห้าร้อยคนแล้วครับไอ้เหี้ยแม่งเทพสัตว์อ่ะ กำลังออกอากาศเลยตอนนี้คุณนะครับกำลังดูกันสดๆเลยครับอ่า ไปเปลี่ยนหน้า YouTube เอ้ยไม่ใช่เลือกแชทครับจะเป็นรูปประจำตัว Google โอเคขอบคุณครับไหนขอดูดิแชท ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลยอ่ะ มันแชทมันก็มีมัน อาจจะ Google Hangout ว่ามึงรู้จักเปล่า